ก่อนจะวิเคราะห์กราฟทองวันนี้นะครับ แอดอยากจะฝากกลุ่มเทรดทองเปิดใหม่ เป็นกลุ่มใน Facebook นะครับ ชื่อว่า Gold Hunter Club ล่าทองด้วยเทคนิคจริง ใครสนใจให้แอดวิเคราะห์แบบไหน Time Frame อะไร หรือจะให้แอดวิเคราะห์จากออเดอร์ที่คุณถืออยู่ก็ได้นะครับ ว่าทิศทางความเสี่ยงอยู่ประมาณไหน หรือใครอยากจะได้sig รายวัน ก็แจ้งมาในกลุ่มได้เลยนะครับ แอดยินดีให้คำปรึกษาครับ เรามาเริ่มวิเคราะห์สำหรับวันนี้กันเลยนะครับ จากกราฟราคาทองคำ เอ็กซ์ เอ ยู เอส ดี ใน Time Frame เอช โฟร์ มีรายละเอียดที่น่าสนใจดังนี้ สภาพตลาดโดยรวม Sideway หรือ Range Bound ราคาทองคำในช่วงระหว่างกลางเดือนพฤษภาคม จนถึงต้นมิถุนายน เคลื่อนไหวในกรอบประมาณ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ ถึง สามพันสามร้อยห้าสิบห้า โดยไม่มีการเบรกขึ้นหรือลงอย่างชัดเจน แนวโน้มระยะสั้นล่าสุด ราคากำลังปรับตัวลงจากแนวต้านบริเวณ สามพันสามร้อยห้าสิบสี่ ลงมาที่ระดับปัจจุบันราวๆ สามพันสามร้อยห้า ซึ่งอยู่ใกล้แนวรับสำคัญก่อนหน้า แนวรับแนวต้านที่สำคัญ แนวต้าน resistance สามพันสามร้อยห้าสิบสี่ ถึง สามพันสามร้อยหกสิบ เป็นบริเวณที่ราคาถูกปฏิเสธหลายครั้ง สามพันสามร้อยเก้าสิบห้า ถึง สามพันสี่ร้อย จุดสูงก่อนหน้า High จากปลายเดือนพฤษภาคม แนวรับ Support สามพันสามร้อย ถึง สามพันสามร้อยห้า โซนแนวรับระยะสั้นตรงราคาปัจจุบัน สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ แนวรับต่ำสุดในรอบ สอง สัปดาห์ สามพันสองร้อยสามสิบ แนวรับสำคัญจากช่วงกลางเดือนพฤษภาคม โครงสร้างเทคนิค ยังไม่หลุดแนวรับหลัก การที่ราคายังไม่หลุด สามพันสามร้อย อย่างชัดเจน หมายความว่ายังมีโอกาสดีดกลับระยะสั้น Double Top หรือ Head and Shoulders อยู่ในช่วงพิจารณา โซนบนมีลักษณะคล้ายกับการกลับตัว หากหลุด สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ มีโอกาสลงแรง โมเมนตัม แท่งเทียนล่าสุดแดงขนาดใหญ่ แสดงถึงแรงขายที่เริ่มมีอิทธิพลในระยะสั้น กลยุทธ์แนะนำขึ้นกับสไตล์การเทรด เทรดเดอร์สายสวิงหรือเทรดตามแนวรับแนวต้าน หาจังหวะ buy หากราคามีสัญญาณกลับตัวบริเวณ สามพันสามร้อย หรือ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ เช่น Pin Bar Bullish Engulfing วาง เอส แอล ต่ำกว่า สามพันสองร้อยหกสิบ ที พี แรกที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ ถึง สามพันสามร้อยหกสิบ เทรดเดอร์สาย Breakout Sell ถ้าหลุด สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ ราคาจะมีโอกาสลงต่อไปแถว สามพันสองร้อยสามสิบ หรือ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ Buy ถ้าทะลุ สามพันสามร้อยหกสิบ รอเบรกแนวต้านพร้อม volume ค่อยเข้า ข้อควรระวัง รอดูข่าวสำคัญ เช่น ซี พี ไอ สหรัฐ หรือ เอฟ โอ เอ็ม ซี Statement ในสัปดาห์นี้ ซึ่งอาจทำให้ราคาผันผวนแรง หลีกเลี่ยงเข้าออเดอร์ช่วงที่กราฟนิ่งในกรอบแคบ และตอนนี้ราคากำลังเคลื่อนไหวใกล้แนวรับสำคัญที่ระดับ สามพันสามร้อย ถึง สามพั พันสามร้อยห้า ซึ่งเป็นโซนที่เคยดีดตัวขึ้นมาแล้วก่อนหน้านี้ และยังไม่มีสัญญาณชัดเจนของการทะลุลง แอดมินขอเสนอ สอง แผนเทรดรายวัน ทั้งฝั่ง Buy เล่นเด้ง และ Sell กรณีหลุดแนวรับ เพื่อให้มีแผนรองรับทั้ง สอง ทางครับ แผนที่ หนึ่ง Buy เล่นเด้งจากแนวรับ สามพันสามร้อย เหมาะกับการเทรดแบบ Rebound หรือ Range Play Entry จุดเข้า สามพันสองร้อย ถึง สามพันสามร้อย Stop Loss สามพันสองร้อยแปดสิบแปด ต่ำกว่าแนวรับ สามพันสามร้อย เล็กน้อย Take Profit Target ที่ หนึ่ง สามพันสามร้อยสามสิบ แนวต้านระยะสั้น Take Profit Target ที่ สอง สามพันสามร้อยห้าสิบ แนวต้านสำคัญจากรอบก่อน เหตุผล เป็นโซนแนวรับที่ราคาดีดหลายครั้ง และยังไม่หลุดลงแรง แผนนี้ได้ อาร์ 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 ประมาณ หนึ่ง ต่อ สอง ถึง หนึ่ง ต่อ สองจุดห้า กระดึงทางลง แผนที่ สอง Sell เมื่อหลุดแนวรับ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ อย่างชัดเจน เหมาะกับการเทรดตามเทรนด์ Breakout Entry จุดเข้าออเดอร์ สามพันสองร้อยหกสิบห้า ถึง สามพันสองร้อยแปดสิบ รอหลุด สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ และยืนยันแท่ง เอช หนึ่ง ถึง เอช สี่ Stop Loss สามพันสองร้อยแปดสิบสอง เหนือแนวรับเดิมที่กลายเป็นแนวต้าน Take Profit Target ที่ หนึ่ง สามพันสองร้อยสามสิบ Take Profit Target ที่ สอง สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เป้าเทรนด์ใหญ่ลง เหตุผล หากราคาหลุด สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ โครงสร้างจะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาลง และมีช่องให้ลงอีกพอสมควร เสริม ถ้าต้องการความมั่นใจ ใช้แท่งเทียนกลับตัว เช่น Pin Bar Bullish Engulfing Bearish Engulfing บริเวณ Entry ใช้ อาร์ เอส ไอ ประกอบ ถ้า อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่า สามสิบ ที่แนวรับ โอกาสดีดมีสูง ถ้า อาร์ เอส ไอ เกิน เจ็ดสิบ ที่แนวต้าน โอกาสลงมีสูง รอการเบรกหรือปฏิเสธแนวรับหรือต้านบน Time Frame เอช หนึ่ง ถึง เอช สี่ สรุป แผนเทรด Entry เอส แอล ที พี หนึ่ง ที พี สอง ประเภท Buy สามพันสองร้อยสอง ถึง สามพันสามร้อย สามพันสองร้อยแปดสิบแปด สามพันสามร้อยสามสิบ สามพันสามร้อยห้าสิบ เล่นเด้งจากแนวรับ Sell สามพันสองร้อยหกสิบห้า ถึง สามพันสองร้อยแปดสิบ